วันนี้นะคะจะพามาดูผักหวานนะคะ ผักหวานรอบบ้านเราเองจะเป็นยังไงเยอะขนาดไหน อันนี้แม่ปลูกไว้นะคะ จะเป็นผักหวานที่ปลูกที่บ้านเราเองนะคะเดี๋ยวไปดู ผักหวานนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปขึ้น ดอยไปขึ้นเขาเก็บนะคะ อยู่บ้านเราก็มีค่ะ ผักหวาน นี่ โลนึงก็แพงอยู่นะคะ ได้ยินเสียงไก่ไหมคะ ไก่คุณพ่อค่ะ ไก่ชนคุณพ่อค่ะ เยอะมากเลยนะคะ นี่ เยอะมาก อันนี้เป็นผักแบบ เนี่ย เก็บยอดอวบๆเลยนะคะเนี่ยยอดแบบ สวยอะ่ะ เดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัส นี่ ได้ดู อืม นี่สวย เยอะเยอะตอนนี้เป็นเป็นเยอะมาก แบบ ก็จะถ่ายยังไงให้เห็นหน่อย นี่ คือยอดแบบ ยอดนางอวบมากเลยนะคะ ยอดแบบ อวบมากเลย อันนี้คือปลูกข้างบ้านนะคะ เนี่ยมันจะปลูกกับพืชเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ให้ดู เยอะมากเลยนะคะ แบบเป็นเยอะมากเลย อันนี้มีที่บ้านไม่กี่ต้นนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ ข้างบนก็ใช่นะ ตรงนู้นนะคะ แต่มันจะต้องปลูก มี อ่าเขาเรียกอะไร พืชพี่เลี้ยงนะคะ เป็นต้น อันนี้จะปลูกคู่กับต้น ต้นลำไย อ่า แต่แบบเก็บกินตลอดเลยนะ เก็บตลอดเลย ได้ดู นะคะ เยอะค่ะ เยอะมาก อันนี้คือต้น ปลูกแบบสี่ห้าต้นนะ แต่กินแบบ กินไม่ทันอ่ะ จริงๆ กินไม่ทันแบบ แต่ก็ ไม่ค่อยได้อยู่กินเนาะ ต้นที่อยู่ที่บ้านนะคะ นี่ต้นนี้ เยอะไหมคะ อันนี้คือเป็นกิ่งตอนนะคะเอามาปลูกไว้ ที่เห็นอยู่ไม่ได้อะไรนะคะไก่ไก่คุณพ่อค่ะ มีหลายตัวเลย ไก่คุณพ่อไก่คุณพ่อ อันนี้ปลูกปลูกที่บ้านอันนี้จะเป็นกิ่งตอน อันนี้เป็นกิ่งตอน อันนี้ซื้อมาเป็นเป็นกิ่งตอนแม่ซื้อมาแต่ต้นที่ให้ดูเมื่อกี้มันเป็นต้นที่แบบ เราปลูกจาก จากไอ เขาเรียกอะไรอะ จาก ก้าพันธุ์ไม่ได้กิ่งตอนนะคะ อันนี้เป็นผักหวานป่า แกงใส่ไข่มดแดงเนาะมีแต่แซ่บ คือแบบแต่เวลาปลูกมันต้องปลูกกับพวก อ่าเขาเรียกอะไรอะพืชเลี้ยงพืชพี่เลี้ยงเนาะ นี่นี่นะคะอีกต้นหนึ่งมันอยู่สูงมากเลยนะ เนี่ยค่ะยอดอวบเนี่ย ยอดแบบอวบมากเลยนะเนี่ยคือยอดมันนะ คือก็อยากจะเก็บนะแต่คือเรายังไม่เก็บเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำอะไรกิน แกงใส่ไข่มดแดงวันนี้แม่ซื้อมาอยู่แต่ พอดีจะกลับไปทำงานแล้วก็เลย อดกินเลยอะนะคะ อันนี้คือปลูกแบบ ปลูกเล่นๆนะปลูกหลังบ้าน โอ้ย เดี๋ยวนะ อึ๊บ อืม มุดมามุดมาอันนี้ไก่คุณพ่อ ไก่คุณพ่อไก่คุณพ่อ นี่สวยไหมคะ ยอดแบบเยอะมากเนี่ยอันนี้นี่ยอดมันนะเนี่ยยอดมัน ยอดผักหวาน อาจจะแบบไม่ค่อยชัดเนาะ จะถ่ายยังไงให้ชัดเนาะ นี่ ผักหวานค่ะ อยากจะชวนเก็บนะแต่คือ ยังไม่มีเมนูเลยอ่ะจะทำอะไรอ่ะเนี่ย คือแบบเป็นเยอะมากเนี่ยเยอะเยอะ เยอะจริงเยอะแบบ ดูดูยอดดิยอดแบบ แม่อวบอ่ะ นี่อวบมากเลย เราจะแกงใส่ไข่มดแดงกัน แต่ไม่ได้อยู่ กินเลย